พาไปชมรีวิวคู่นะครับ2สี2สไตล์นะครับกับ Toyota C-HR Toyota C-HR นะครับเข้าใหม่ทั้งคู่เลยนะเข้าใหม่ทั้งคู่เลยนะครับมีขาวมีน้ำเงินนะครับเป็นรุ่นท็อปทั้งคู่เหมือนกันนะครับเป็น 1.8 Hybrid High 1.8 Hybrid High แล้วดูดีไซน์ด้านข้างเป็นไง โถปิ๊งเลยกิฟเลยรถดีมีทรงครับ รถดีมีทรงครับดูด้านท้ายเป็นไง สวยปิ๊งนะครับ559,000 บาทนะครับกับค่าตัวคันนี้นะครับค่าตัวคันนี้ปี 20 ไมล์ 90,000 นะครับราคา 669,000 บาท 669,000 บาทนะครับกับ Toyota C-HR 1.8 Hybrid High ท็อปทั้งคู่ ท็อปทั้งคู่ คันหนึ่งแต่งหล่อคันหนึ่ง standard นะสีน้ำเงินมาดูสีจริงสวยนะมาดูสีจริงสวยนะ ครับก็ถ้าสนใจรายละเอียดยังไงนะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะครับในคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเลยนะครับวันนี้จัดดูโอ ให้เลยนะครับกับรถ Toyota C-HR นะครับวันนี้ผมจัดมาให้2คันเลยนะครับผมบอกเลยว่าหล่อทั้งคู่1คันเป็นสีพิเศษนะแล้วก็1คันเป็นช่วงล่างปรับใหม่พร้อมล้อแม็กสวยๆแบบนี้ นะครับสนใจคันไหนซ้ายหรือขวาติดต่อได้เลยนะครับคันสีขาวคันซ้ายคันนี้ 559,000 บาท 1.8 Hybrid High นะครับปี 2019 คันสีน้ำเงินราคาดำคันนั้นนะครับปี 2020 นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 669,000 บาทนะครับคันน้ำเงินไมล์ 90,000 คันนี้ไมล์แสนกลางๆนะครับแต่ warranty แบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยยังอยู่ 10 ปีทั้งคู่นะยังอยู่ 10 ปีทั้งคู่เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแบบรอบๆก่อนนะให้ดูรอบๆก่อนว่ารถจะสวยขนาดไหน รถสวยขนาดไหนนะครับจริงๆสีขาวนี่มีเสน่ห์มากๆเลยนะ มีเสน่ห์มากๆเลยนะถ้าเกิดใครไม่ได้ติดไมล์เยอะนะแต่ผมว่าโอเคนะราคา ก็ดีนะครับแล้วก็ตัว body รูปลักษณ์ทุกอย่างนะครับลงตัวมากๆนะทั้งสองคันเลย ทั้งสองคันเลยนะครับคันสีน้ำเงินคันนี้ก็สวย คือสีมันสวยอ่ะคือสีพอเวลาดูในรูปอ่ะเอ้ยมันไม่สวยแต่สีรถคันจริงอ่ะเอ้ยมันโอเคมากๆมันโอเคมากๆนะครับมันสวยมากๆนะครับ นะก็559 669นะครับพี่เลือกได้เลยนะครับ warranty 10 ปีเหมือนกันนะประกันเครื่องเกียร์นะ1ปีนะครับจากบริษัทของเรานะครับแล้วก็ตัวบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีก1ปีนะครับคันสีขาวนะคือรถเข้าใหม่ทั้งคู่เลยนะยังไม่ได้ปรับสภาพทั้งคู่เลยนะครับรอเก็บงานนะครับมันจะมีรอยอยู่นิดหน่อยๆนะครับตามพวกกันชนอะไรต่างๆนะเป็นเรื่องปกติ C-HR เนี่ยถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับ1ในเรื่องความประหยัด2ในเรื่องดีไซน์นะครับแล้วก็3ก็คือเรื่องออปชั่น นะครับนะแค่ด้านหน้าเนี่ยทั้ง2รุ่นนี้ก็ถือว่าแบบเต็มระบบแล้วนะไฟโปรเจคเตอร์นะครับทั้งคู่เลยแล้วมี bi-beam ให้อีกนะในไฟนะครับพร้อมไฟเลี้ยวแบบ sequential นะครับแล้วก็มี daytime running light เนี่ยไฟแค่หลอดเดียวนะ อันนั้นโปรเจคเตอร์ดวงหลักตัวนี้ LED bi-beam ตัวบนเป็น sequential ตัวล่างเป็น daytime running light คือเป็นเหมือนกันทั้ง2คัน นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ย4จุดเหมือนกันเห็นปะมีตรงนี้ 1 ตรงนี้ 1ตรงนี้ 3 4นะครับโลโก้เป็นโลโก้เต็มเพราะว่าตัวนี้มีล็อกความเร็วนะตามคันหน้านะครับแล้วก็ อัตราการสิ้นเปลืองของทั้งคู่นะครับก็อยู่ที่ 23.67 หรือ 23 จุดเท่าไหร่นั่นแหละนะแต่ไม่เยอะ นะภายในสวยทั้งคู่ ภายในสวยทั้งคู่นะครับพวงมาลัยเป็นตัว multifunction นะพวงมาลัยเป็นตัว multifunction อ่ะคันนี้ไมล์180,000คันนี้ไมล์180,000นะแต่ body สวย นะครับ body สวย cruise control adaptive ปุ่ม push start เกียร์ออโต้ CVT หน้าจอ touch screen นะครับคันสีขาว body สวยโครงสร้างสวยนะครับเนี่ย body สวยโครงสร้างสวยนะครับ559,000 บาท 559,000 บาทนะพี่ดู เป็นไง กิฟไหมปิ๊งไหมนะอ่ะแล้วดูคันสีน้ำเงินนะเดี๋ยวผมให้วนรอบหนึ่งคันสีน้ำเงิน นะด้านหน้าไฟโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับมี LED มี sequential แล้วก็มี bi-beam เหมือนกัน นะครับมี bi-beam เหมือนกันนะตัวนี้คือตัว standard นะครับความสูงของตัวรถ2คันนี้ไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าคันสีขาวเนี่ยเขาปรับ ช่วงล่างมาเซตช่วงล่างมานะครับแล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กมานะคันนี้ก็จะเป็นตัว standard ตัว standard แบบเดิมๆเลยนะครับแบบเดิมๆเลยนะครับ นะเนี่ยสวยปะ ปิ๊งเลยเนี่ย ปิ๊งเลยนะครับคือดีไซน์ทุกอย่างนะสีเสือทุกอย่างเดิมหมด ทุกอย่างเดิมหมดเนี่ยคือภายในแทบไม่ต่างเลยนะทั้งสองคันเนี่ย ภายในแทบไม่ต่างเลยนะครับสวยเหมือนกันทั้งคู่เลย นะคือไอตัวการใช้งานเนี่ยไม่ได้หนักอะไรเลยนะครับไมล์91,129 กิโล นะครับหน้าจอ touch screen pop-up เกียร์ออโต้ CVT เหมือนกันอัตราการสิ้นเปลืองเท่ากันนะท่านเวทเลือกใช้ได้เลยนะครับนะผมบอกเลยว่าสวยทั้งคู่จริงๆ สวยทั้งคู่จริงๆ นะครับภายในตัวเบาะก็จะเป็นโทนสีดำทั้งคู่เลยนะครับทั้งคันสีขาวแล้วก็คันสีน้ำเงินคันนี้ นะครับภายในก็จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลย นะครับเป็นโทนสีดำแบบนี้ นะครับ นะรถถือว่าโอ้โหสภาพ 100% อ่ะอันนี้คือเพิ่งซื้อนะล้างอย่างเดียวล้างรอบเดียวล้างเมื่อวันที่วันก่อนด้วย ล้างเมื่อวันก่อนด้วย นะครับนะเนี่ย สวยๆ นะครับใครสนใจเนาะสอบถามได้เลยนะครับรถรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าดีมากๆดีไซน์ล้ำสมัย ด้วยความประหยัดน้ำมันด้วยเครื่องยนต์ด้วยตัวแบตไฮบริด นะครับที่เขามี warranty ถึงอยู่นะของศูนย์นะครับรถทั้งสองคันที่สวยมากๆครับนะใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะ 062-640-7776 นะครับ